มันก็นั่งโต๊ะ
นั่งไหนอ่ะ ให้ปู่นั่งไหน
ไล่ที่นั่งปู่เลยอะน่ะ
ให้ปู่นั่งไหนอ่ะ
โอ้โห
โอ้ โหไปฮะ
ไก่ฮะ
เหลือแดกมึงไหนนั่งให้ดีดิ นั่งไขว่ห้าง
นั่งให้ดี
ไปทำให้แดงเขาดูโอ้ยแดงชอบ
เอาแล้วไล่ปู่ทำไมเมื่อกี้
พอลงไปนั่งดู
หนูไล่ปู่ทำไมเมื่อกี้ เดี๋ยวปู่มานั่งแล้วนะปู่กลับมานั่งแล้วนะ
ถ้ามันจะเล่นรถนะพอนั่งรถมันเรียกปูไปนู่นไปนั่งนู่นเลย บอกให้เขาไปนั่ง
แล้วปู่ไปนั่งปู่กลับมานั่งที่เดิมไม่ได้เหรอ ไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวคนนี้คำหน้าตามึงดูสิ เดี๋ยวก็ดู
สุขทั้งผู้ร้องสุขทั้งผู้ฟัง